27 มกราคม พ.ศ. 2564 เวลา 11 นาฬิกา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยนายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผนึกกำลังทั้งทางด้านวิชาการและการปฏิบัติการ อันเป็นการบูรณาการการจัดการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ ขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่และหรืออาสาสมัครมูลนิธิ และเตรียมความพร้อมรับมือสาธารณภัย ให้ความสามารถบริหารจัดการและปฏิบัติตอบโต้เหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีคณะผู้กรรมการและผู้บริหารของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 2 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง